เอาล่ะในวันนี้ผมกลายร่างเป็นมังกรไฟแล้วล่ะสินะไม่ใช่สินี่มันคือมังกรน้ำนี่นะจากที่ผมกลายร่างเป็นมนุษย์ตอนนี้ผมกลายร่างเป็นมังกรเนี่ยไม่รู้ว่าผมน่าจะสามารถกลายร่างเป็นปกติได้หรือเปล่าเย่ว้าตอนนี้ฉันก็สามารถกลายร่างเป็นมังกรไฟได้เหมือนกันโอ้ดูนี่สิโปจิตะนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันตามหามนุษย์คนหนึ่งนะเป็นเด็กน้อยมากๆเลยเมื่อก่อนเขาจะอยากจะอยู่กับฉันแต่ตอนนี้เขาไม่รู้หายไปไหนนะ
แล้วทำไงกันดีล่ะเนี่ยมนุษย์คนนั้นมันคือใครกันเหรอ
ถ้าฉันจำไม่ผิดนะเขาจะมีผมแสกกลางสีทองอะนะเขาหล่อเหลามากเลยและเป็นเด็กที่น่ารัก
โอ้อย่างนั้นเหรอโอ้น่าอิจฉาจัง ว่าแต่เด็กคนนั้นฉันจะรู้จักบ้างไหมเนาะ
ฉันได้ยินข่าวมาว่าไอเด็กคนนั้นน่ะมันกลายร่างเป็นมังกรไปแล้วนะ
อย่างนั้นเหรอ
ว่าแต่นายคือมังกรที่เกิดมาจากไข่เลยหรือเปล่าเนี่ย
ฉันน่ะเหรอฉันเกิดเป็นมังกร ฉันกลายร่างเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วก็จากนั้นฉันก็กลายร่างเป็นมังกร
อ๋ออย่างนั้นเหรอว่านายจะเป็นไอ้เจทีวีคนนั้นน่ะ ไม่นะฉันเจอแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่หรอกมั้งอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันไปดีกว่าไม่อยากจะคุยกับโปจิตะเลยคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าในท้องของฉันเนี่ยปั่นป่วนไปหมดเลยนะไม่ใช่อยากจะอ้วกนะฉันรู้สึกว่ามันคลื่นไส้นะเฮ้ยอย่าลุงบ้วยกันเถอะหรือว่าจะอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยลุงบ้วย
อ๋อใครเรียกฉันน่ะ
ว่าแต่ลุงบ้วยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยผมตามหามาแทบนานแล้วนั่นเนี่ย
อ๋อฉันอยู่นี่นะเฮ้ยไม่เห็นฉันหรือไงเนี่ย
ไหนวะไหนนะฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เฮ้ยเจทีวีนั้นมันโง่ชะมัดเลยอะ
อะไรกันนะด่าฉันทำไมวะเนี่ยแก่นี่โตซะเปล่าเลยอะเฮ้ยที่นี่มันคืออะไรกันหรอมันมีหนังสือแล้วก็มีน้ำยาเอ๊หรือว่าลุงบ้วยน่าจะหาอะไรสักอย่างแล้วมาตำ ว่าศพผลิตเป็นน้ำยาอย่างนั้นเหรอว้ามีสมุดด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะแล้วก็มีวงจรเครื่องอะไรกันเนี่ยโอ้นี่มันทันสมัยเลยแฮะนี่ยุคอดีตและนี่คือยุคของอนาคตแต่จริงๆแล้วนี่ก็คือชุดเกราะที่ลุงบ้วยใส่อยู่หรือเปล่าเนี่ยว้าวก็เจ๋งเลยแฮะในห้องแห่งนี้มีน้ำยาเพียบเลยนะจะมีถังออกซิเจนไปทำไมเนี่ยหรือว่าลุงบ้วยกำลังจะตายนะ ไม่นะอย่าเพิ่งตายสิเพิ่งแก่เองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะแต่คนที่ตายก็คือคนที่แก่ไม่ใช่เหรอไม่สิเด็กๆอย่างเราก็สามารถตายก่อนได้กับคนแก่นะลุงบ้วยมันอยู่ไหนกันเนี่ยสรุปเนี่ยอ๋อนั่นไง
นี่แกจะตามหาฉันทำไมเนี่ย
ก็ผมตามหาลุงบ้วยยังไงเล่าเรานัดที่ว่าเราอยากจะเพิ่มน้ำยาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวฉันฆ่านายดีไหมเนี่ยเอาละเอาละตามฉันมา
เย้วันนี้ลุงบ้วยจะทำอะไรกันเหรอ
วันนี้นะลุงบ้วยจะพยายามเอาน้ำยาเพื่อให้นายนั้นมีพลังยังไงเล่านายกล้าร่างเป็นมังกรตั้งหลายปีไหนดูสิ
โอ้เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยลุงบ้วยเฮ้ย
นายไม่โดนไฟ ตายจริงด้วยแฮะ
แน่นอนสิเพราะผมกลายร่างเป็นมังกรไฟนี่นะ
งั้นลองดูน้ำสิว่าถ้าสมมติว่ามันมีน้ำแล้วมังกรไฟอย่างนายน่าจะตายหรือเปล่าโอ้ก็ไม่ตายจริงด้วย
เป็นไงล่ะมันโคตรเจ๋งใช่ไหมล่ะ
และนายควรได้รับพลังนะตอนนี้นะนายควรมีพลังเพื่อครอบครองหมู่บ้านของเรา
ผมไม่อยากครอบครองอะไรขนาดนั้นหรอกนะลุงบวย
นายสามารถมีหัวใจและช่วยมนุษย์ได้นะสินะ
แน่นอนตอนนี้ผมมีพลังหัวใจฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เลยนะลุงบวย
ไหนดูซิว่าแกจะมีพลังอื่นหรือเปล่า
พลังโอ้นี่ไงลุงบวยผมมีพลังไฟโอ้
อย่ายิงมั่วๆสิเอานี่ไปกินด้วยนะ
มังกรเขากินปลาอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสินะ
ผมอยากจะได้แอปเปิลด้วยนะลุงบวย
อ๋อได้สิว่าแต่แกจะเอาไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมมานะลุงบวย
อ๋อจะไปไหนน่ะ
ผมอยากจะให้แอปเปิลให้กับโบจิตะนะบางทีก็แอบสงสารเขาอะนะเขาทำอะไรอยู่ตรงรางรถไฟเนี่ย
อ้าวสวัสดีเจ้ามังกร
ฉันมีแอปเปิลมาให้นายน่ะ
แอปเปิลอย่างนั้นเหรอโอ้ฉันไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะไม่เป็นไรขอบใจมากเลย
ว่าแต่นายจะมาอยู่ตรงรางรถไฟตรงนี้ไม่ได้นะ
อ๋อทำไมล่ะในเมื่อเจทีวีมันไม่อยู่แล้วนะฉันก็อยากฆ่าตัวตาย
เอ้ยไม่ดีนะ
ล้อเล่นนะช่วงนี้นะมันไม่ค่อยมีรถไฟเดินผ่านไปมาหรอกนะฉันก็แค่เดินแวะมาไปมั่วอย่างนี้แหละนะ
โอเคงั้นเอานี่ไปเดี๋ยวฉันไปก่อนละขอให้นายเจอคนที่นายตามหาแล้วกันนะโปจิตะ
ขอบใจมากเลย
เอาละผมคิดว่าผมควรลองพลังของผมสักหน่อยนะผมมีพลังไฟนี่ว้าวผมสามารถยิงได้ด้วยแฮะโอ้เจ๋งเลยแล้วถ้าสมมติว่าผมกลายร่างเป็นมังกรน้ำล่ะผมจะสามารถจมน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าผมอยู่ใต้น้ำเฮ้ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าออกซิเจนผมจะลดลงด้วยอะทำไงดีเนี่ย โอ้ได้รับพลังแล้วอย่างนั้นเหรอมันคือพลังอะไรนะ water breathing อย่างนั้นเหรออย่างนั้นผมโอ้นี่ไงผมเป็นมังกรที่อยู่ใต้น้ำแล้วก็ว่ายน้ำโดยที่ออกซิเจนของผมนั้นไม่ลดลงเลยอะโอ้เจ๋งในที่สุดผมก็กลายร่างเป็นมังกรที่มีพลังอย่างแท้จริงมันต้องอย่างนี้สินะผมคิดว่าผมควรที่จะต้องบินไปตามหาเพื่อนของผมอะนะมันต้องมีมังกรที่เกิดบนโลกไมคราฟบ้างเลยนะดูนั่นสิทุกคนมังกรเพียบเลยอ่ะมีตั้งเป็นมังกรเรนโบว์แล้วก็มังกรต่างๆนานาโอ้นี่อะไรกันเนี่ยมังกรเอสอย่างนั้นเหรอ
โอ้หวัดดีนายคือมนุษย์ที่กลายร่างเป็นมังกรนะสินะ
ฮะนายรู้ได้ไงเนี่ย
แค่ดูในการบินของนายนะฉันก็รู้แล้วล่ะ
แต่ร่างของนายนี่มันโคตรเท่เลยอ่ะ
โทษทีนะมังกรไฟของนายนะมันไม่สามารถที่จะเทียบกับมังกรเอสอย่างฉันได้หรอก
มังกรเอสอย่างนั้นเหรอแต่อย่างน้อยฉันก็กลายร่างเป็นสีส้มนี่
ไว้เจอกันนะไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวฉัน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันบินไปอย่างนี้แหละ
ฉันตกใจหมดเลยแล้วนึกว่าหัวของนายจะทิ่มลงดินซะแล้วน่ะอ๋อแต่จริงๆฉันก็มีเพื่อนเยอะเลยนะเนี่ย ผมกลายร่างเป็นมังกรไฟและมังกรน้ำย่าย่าผมคิดว่าผมนี่แหละเจ๋งที่สุดนะเพราะว่าผมมีสองร่างในหนึ่งเดียวนะสิ อร์ แต่ผมไม่แน่ใจเลยนะว่าผมนั้นจะเจอตัวสัตว์ประหลาดที่ผมนั้นจะสามารถจัดการได้หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันมังกรอะไรเนี่ย
อ้าวหวัดดีมังกรน้ำ
อ๋อนี่มันมังกรวัวอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันมีประตูวาร์ปหนึ่งอะนะที่จะมานำเสนอให้นายน่ะ
ฮะอย่างนั้นเหรอว้าวโคตรเจ๋งเลยน่ะ
นายลองตามฉันมาสิ
โอ้นี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ยประตูวาร์ปอย่างนั้นเหรอแต่ถ้าสมมุติว่าผมนั้นสามารถวาร์ปกลับไปได้แล้วผมจะกลับมาเป็นมังกรได้อีกหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
อ๋อนายดูนี่สินี่คือประตูวาร์ปที่ใครนั้นไม่สามารถมองเห็นได้เลย
แน่ใจเหรอนี่มันมีแสงขนาดนี้ฉันคิดว่าใครๆก็น่าจะเห็นนะ
ฉันคิดว่าฉันจะขายให้นายลองวาร์ปกลับอดีตดูสิแต่ว่าฉันจะขาย30ปลานะ
30ปลาเลยเหรอนี่เอาไปฉันให้32
แต่นายต้องแน่ใจนะว่าถ้าสมมติว่านายเข้าไปแล้วนะมันอาจจะกลับมาไม่เป็นเหมือนเดิมก็ได้นะ
นั่นนะสินะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันไปไหนแล้วเนี่ยช่างมันเถอะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าผมกลับไปในอดีตผมอาจจะเป็นคนที่โปจิตะตามหาด้วยหรือเปล่านะเอาล่ะไปกันเถอะเฮ้ยเหี้ย
อ๋อนี่แกทำอะไรบนนี่นะ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะลุง
โอ้ฉันจะฆ่ามันดีไหมเนี่ยฮะ
นี่นะมันตัวอะไรเนี่ย
อ๋อฉันคิดว่าน่าจะเป็นสุนัขนะ
ลุงใจเย็นนะเดี๋ยวผมจะช่วยมันเองเหี้ยเฮ้ยเป็นไงมั่งเนี่ย
ไม่เห็นจะฟื้นเลยเนี่ยไง
นั่นไงฟื้นแล้ว
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉันนะเราจะฆ่ามันดีไหมเนี่ย
ใจเย็นนะลุง
ขอบใจมากเลยนะเจ้าหนูน้อย
ไม่เป็นไร
เอ้ยไอตัวนี้มันจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอใช่ไปสิเดี๋ยวนะไอ้นี่มันมีเลือดเอ้ยต้องระวังไปแล้ว
เฮ้ขอบใจมากเลยนะไม่เป็นไรฮะนายพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
แน่นอนฉันคือปจิตะนะ
นายจะไปไหนน่ะ
ฉันคิดว่าฉันอยากจะกลับบ้านนะฉันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
กลับบ้านอย่างนั้นเหรองั้นนายเอานี่ไปกินดีไหม
ฉันไม่ชอบกินนะแอปเปิ้ลนะ
นายจะให้นมฉันทำไมเนี่ย
มาตามนี่สิฉันมีขนมปังนะ
ขนมปังเฮ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มันคือร้านของคนอื่นนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะนี่นายเอานี่ไปกินซะ
โอ้ขนมปังเยอะจริงด้วยว่าแต่ฉันไม่ได้ขโมยใช่ไหม
ใช่นะไม่ได้ขโมยแต่เป็นฉันเองที่ขโมยนะไปกันต่อเถอะเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกัน
อะไรกันเนี่ยปจิตะเฮ้ยนี่ปจิตะนี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเจทีวีนายตามฉันมาก็พอนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ฉันจะเป็นคนที่ดูแลนายเอง
โอ้นี่มันที่อะไรวะเนี่ย
มันเป็นที่ลับอะนะฉันไม่กล้ามาคนเดียวแต่ว่าข้างในนี่มันดูมืดมากๆเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสินะแล้วนายจะพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็แค่ฉันอยากจะรู้นะว่าข้างในนี่มันมีอะไรหรือเปล่าฉันคิดว่ามันน่าอาจจะเป็นที่อยู่อะไรบางอย่างอะนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจุดไฟให้
แต่มันน่ากลัวเดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมเห็นอะไรเนี่ยนี่มันเจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ยมังกรไฟอย่างนั้นเหรอถ้ามันทำลายพวกเราจะทำไงเนี่ย
ดูนี่สิมันมีเลือดด้วยอะนะ
นั่นน่ะสินะมันเลือดใครวะเนี่ย
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีตัวประหลาดอยู่ที่นี่แน่เลยนะเจทีวี
แล้วเราจะอยู่ที่นี่กันทำไมล่ะเราควรออกจากที่นี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เมื่อกี้ฉันเห็นมังกรตัวอะไรบางอย่างด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อย่าเพิ่งออกไปนะ
อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะปจิตะนี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย
เวลหวัดดี
โอ้เดี๋ยวนะพลังอะไรเนี่ย
ฉันจะพานายออกจากที่นี่
เดี๋ยวนะนายจะทิ้งโปจิตะไม่ได้นะ
โชคดีนะ
นี่มังกรนี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
โอ้ที่นี่คือที่อยู่ของฉันเองแหละอยู่ที่นี่ไปซะนะ
ที่นี่มันคือที่ไหนนะแล้วฉันกลับบ้านยังไงดีเนี่ย
เอาล่ะช่วยฝากดูแลเด็กนี่ทีนะโอ้รับทราบได้เลยฮะถ้าเป็นอะไรไปแล้วก็ฉันจะฆ่านายอย่างนั้นเหรอโอ้จะฆ่าฉันเลยเหรอเนี่ยโอ้ใช่ <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยนะ
อ๋อหวัดดีเด็กน้อย
หวัดดีครับลุงนี่นายเป็นมนุษย์อยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันถูกไอ้มังกรตัวนี้นะรับจ้างแล้วก็เลี้ยงดูมนุษย์ที่จะทำให้กลายร่างเป็นมังกร
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้ใช่ตอนนี้นะฉันมีลาวาแล้วก็น้ำฉันอยากให้นายนั้นเลือกสักที่หนึ่งหรือว่านายอยากจะเป็นตัวอะไรนะ
เดี๋ยวนะนี่ให้ฉันกลายร่างเป็นตัวอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันอยากให้นายนั้นกลายร่างเป็นมังกร
โอ้มังกรเลยเหรอเนี่ยน่ากลัวเดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าฉันกลายร่างเป็นมังกรแล้วฉันจะสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้อีกไหมเนี่ย
อ๋อเรื่องนี้ฉันไม่รู้นะสินะเอาละรีบเอาเม็ดดำนี่แล้วก็ใช้งานมันซะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วจะเป็นยังไงเหรอ
ฉันก็จะถูกฆ่าตายนะสิช่วยเธอนะ
ก็ได้ฮะอย่าโอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
ตัวนี้นะมันจะสามารถกลายร่างเป็นมังกรได้นะลองใช้ดูสิ
อย่าโอ้เดี๋ยวนะนี่ฉันกลายร่างเป็นอะไรเนี่ยมังกรสีดำแล้วไหนเราบอกว่าเป็นมังกรน้ำหรือว่ามังกรไฟน่ะ
แกก็ต้องจุ่มลงลาวาก่อนถึงจะกลายร่างเป็นมังกรไฟได้นะ
เดี๋ยวนะให้ฉันจุ่มลงลาวาแล้วฉันจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอกนะ
โอเคได้แล้วฉันจะสามารถบินได้เหมือนมังกรทั่วไปหรือเปล่าฉันไม่สามารถบินได้เนี่ยฉันคิดว่าหรือว่าฉันจะกลายร่างเป็นมังกรน้ำก่อนดี
ถ้าอย่างนั้นนายก็ลงในน้ำได้เลยนะ
เฮ้ยนี่ไงฉันกลายร่างเป็นมังกรน้ำแล้วเหรอเนี่ย
โอ้แน่นอนนายก็จะมีพลังของมังกรธรรมดาทั่วไปอะนะ
แล้วถ้าสมมติว่าฉันเลือกลาวาด้วยล่ะ
นายก็จะสามารถกลายร่างเป็นมังกรลาวาด้วย
อย่างนั้นเหรอโอ้เดี๋ยวนะมังกรน้ำนี่ก็แค่เท่แล้วล่ะนะมันก็สามารถบินได้อยู่นะถ้าฉันลงลาวาจะโอ้ไม่ช่วยด้วย นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะโอ้นี่ไงฉันกลายร่างเป็นมังกรไฟจริงด้วย
ตอนนี้นายสามารถกลายร่างเป็น2ตัวเลยนะเนี่ย
แน่นอนว้าวไม่ดิ3ตัวเลยนี่นะเฮ้ย
โอ้นายมีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสินะฉันมีพลังด้วยนะเฮีย
โอ้อย่าทำอะไรฉันโอ้ไม่นะ
ขอโทษทีนะฉันว่าฉันต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะเอาแกเราเป็นมังกรแล้วก็บินออกจากที่นี่กันเถอะโอ้ยนี่มันหลุมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ฉันออกมาจากอดีตแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยในที่สุดผมก็รู้แล้วสักทีว่าโปจิตะที่ตามหาก็คือผมนั่นเองอะนะเอาล่ะผมต้องบินไปหาโปจิตะแล้วล่ะคิดถึงโปจิตะมากเลยนะนี่ผมกลายร่างเป็นมนุษย์จริงด้วยแฮะแล้วก็กลายร่างเป็นมังกรอย่าโอ้ยมังกรนั้นยังเหลืออยู่นี่นะเอาล่ะเราต้องกลับไปหาโปจิตะแล้วล่ะนะเอาล่ะผมจะบินกลับไปหาโปจิตะแล้วล่ะนะนั่นไงโปจิตะว่าแต่นั่นมันมังกรเอสนี่นะ
โอ้โหไอ้มนุษย์เด็กนั่นอยู่ไหนเฮ้ย
ฉันไม่บอกหรอกนะ
งั้นแกก็ตายซะเฮ้ย
เอ้ยนี่แกฆ่าปจิตะทำไมเนี่ย
อ๋อไอเด็กคนนั้นนี่นะ
นี่มันมังกรเอสที่ฉันเจอนี่นะฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงกลายร่างเป็นมังกรนายทำให้พลังฉันกลายเป็นมังกรนี่เอง
โอ้โหจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันเป็นคนที่กำเนิดให้นายนั้นกลายเป็นมังกรนายจะฆ่าฉัน
ใช่นี่เพราะว่านายฆ่าปจิตะฉันก่อนนะเอี้ย
โอ้ยิงให้โดนหน่อยสิ
นี่นะเฮ้ยแกเฮ้ยทำไมมันอึดจังเลยวะเนี่ยเป็นโคตรเก่งนะโดนมังกรไฟไปซะเฮ้ย เดี๋ยวนะผมเป็นมังกรน้ำแล้วผมก็เฮ้ยปจิตะเดี๋ยวก่อนฉันจะช่วยนายเองอย่าเฮ้ยลุกขึ้นมาซะนะนายอย่าเพิ่งตาย
เจทีวีนี่นายจำฉันได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
แน่นอน
อ๋อขอบใจมากเลยนะที่ปลุกฟื้นคืนชีพนะ
ไม่เป็นไรนะปจิตะ
ฉันจำได้ในอดีตนายก็เคยปลุกฉันเหมือนกันนะ
ใช่แล้วตอนนี้ฉันกลายร่างเป็นมังกรน้ำแล้วก็มังกรไฟอะนะโอ้เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ว่าแต่ฉันขอตัวก่อนนะฉันคิดถึงเจททีวีมากเลยนะ
ตกลงมันหมายความว่าไงนะ
ใช่นายก็แค่เหมือนเจททีวีแต่นายไม่ใช่เจททีวีนะ
อะไรกันเนี่ยปจิตะจำผมไม่ได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่นะเฮ้ยอย่าเฮ้ยผมมีพลังผมเป็นมังกรน้ำแต่ผมก็มีพลังไฟลุงบ้วย
อ๋อเฮ้ยว่าไงเจททีวีเป็นไงมั่งเนี่ยฮะ
เฮ้ยผมก็เซ็งเลยอ่ะเฮ้ยอย่า